ครับ วันนี้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดแอร์ที่บ้านนะครับ มันร้อนอากาศร้อนหลาย ครับก็เลยให้ช่างเพิ่นมาติดแอร์ให้ ครับ นี่ช่างเพิ่นก็มา มามาสามคนนะครับ เนี่ยครับ เพิ่นว่าติด ประมาณเครื่องละ สองชั่วโมง ครับเดี๋ยวนี้ก็ เฮ็ดบ่ถึงสามสิบนาทีครับติดการติดตั้งไอ้ตัวบนนี้ก็สิเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ ตัวบนก็สิติดแล้วนี่ครับ ตรงนี้นะครับเพิ่นติดตั้งให้ห้องของ ฮีโร่นี่ครับพญาฮีโร่สายบุญครับตรงนี้เพิ่นติดกำลังติดตั้งอยู่ นะครับ นะครับ เคียงไม้เคียงมือเพิ่นก็มาเพียม นะครับ ช่างก็กุลีกุจออยู่นะครับกำลัง ใส่ ผ้าเต็บพันสายครับกำลังพันสายไฟอยู่ ครับ เครื่องแอร์ตัวนี้มันจัก บี ยู สั่ง
บี ที ยู เต็มเก้าพัน เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บี ที ยู ครับ
โอ้ เก้าพันหนึ่งร้อย ดี พี ยู ครับ เครื่องนี้ นี่ล่ะ ช่างมันก็เริ่มติดแล้ว ทีมงานนี่สงสัยว่าจะเป็นทีมงานของเป็นครอบครัวเลยแม่นบ่ครับ
เอ่อหลานครับไม่ซอย
อ๋อเป็นหลานมาซอยครับ หลานมาซอยเพิ่นครับ กำลัง เฮ็ด อันนี้อยู่ด้านใน ครับติดตั้งอยู่ในด้านในนี่เพิ่นเนี่ยเป็นกำลังเฮ็ดติดตั้งครับ
เอาหอมเนี่ยครับ ครับผม
โทษนะครับ นี่ครับ ทีมงานสร้างนี่มาจากบ้านใดครับ
น้องเดินครับ
อยู่บ้านหนองเดินนะครับ อ๋อทีมงานสร้างอยู่บ้านหนองเดิน รับงานทุกมือเลยบ่ครับนี่
ทุกมือครับ
ต้องออกออกทุกมือแม่นบ่
ครับ
อ๋อ
มือค่ำทุกมือครับ
ทีมงานสร้างนี่รับออกจากบริษัทคือ เป็นผู้ขายของเองครับ
ปลา เอ่อตอนนี้ทั้งขายเองทั้งบริษัทน้ำครับรับทั้งทั้งสองอย่างครับ
อ๋อคือต้องการแบบใดก็ได้คือติดต่อโดยตรงก็ได้
ติดต่อโดยตรงก็ได้ครับหรือที่จากร้านก็ได้ครับ
อ๋อ ไปติดต่อโดยตรงที่บ้านหนองเดิน
ครับ
นะครับตำบลชุมพร อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่เพิ่นใหญ่เป็น
อำเภอเมืองบดีครับ
โอ้อำเภอเมืองเมืองพอดีเนาะ
ขึ้นเมืองบดีครับ
โอ้ครับขอโทษบ่รู้จักไอ้ บ่รู้จักอำเภอ
ขึ้นขึ้นเมืองบดีครับแต่ที่ห่างจากโพนทองไปแปดกิโลนี่ครับ
เออขึ้น
บ่ไกล
อ๋อออกจากโพนทองไปแปดกิโล ครับ สามารถติดต่อได้เลยทุกมื้อบ่ครับนี่
เอ่อ ทุกมื้อครับแต่ว่าก็หยุดมีหยุดสงกรานต์ปีใหม่นำหมู่เพิ่นนะครับ
อ๋อคือเบอร์โทรศัพท์นี่อยู่ด้านหลังของเสี่ยผู้
อ๋อแม่นครับ
สร้างเลยแม่นบ่
แม่นครับ
อ่านี่นะครับด้านหลังไอ้เบอร์โทรศัพท์เพิ่นอยู่นี่ครับ ผมสิ รีวิวให้เบิ่ง ครับ คล่องแคล่วครับคราวเดียวนะครับ บ่ต้องห่วงว่าสิล่าช้าครับคือติดต่อได้แล้วนี่ คือตกลงกันแล้วเพิ่นสิมาให้ได้ทันทีเลยนะครับขึ้นโดยตรงเฉพาะตัวเพิ่นเด้ นะครับนี่คันเข้าบริษัทก็คือสิช้านิดหน่อยคืองานของบริษัทมันหลาย
นะครับ
นะครับมันต้องแยกแยะออกว่า
ได้แล้ว
ต้องเฮ็ดหม้องใดก่อนนะครับ
ครับต้องไปตามคิวครับขนาด
ครับต้องไปตามคิวของไอ้ รับการรับงานของเพิ่นสิ ให้ ออเดอร์ออก ครับตรงนี้ ครับการเฮ็ดนี่ มื้อนี้มาเฮ็ดกันสามคน ครับนี่นี่ด้านในครับ รอเบิ่งว่า เฮ็ดด้านในเรียบร้อยแล้วจึงสิออกไปด้านนอก
เอาล้าง ล้างไป เอาล้าง เอาล้างไป
นะครับการทำงานของช่างนะครับ มันก็ต้องตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนด้านนี้ ตรวจเช็คเรียบร้อยทำความสะอาด พร้อม
ได้แล้ว
ตรงนั้นขึ้นเป็นสายไฟขึ้นไป นะครับ สายไฟตัวนี้มันเป็นรูทั้งไหนสร้าง
อะไรนะครับ
สายไฟตัวที่สอดขึ้นไปนี่
ไปหากับเมนครับ ซึ่งเมนจะอยู่เทิงฟ้า
อ๋อ อ๋อ
เมนไฟจะอยู่เทิงฟ้าครับเขาไปต่อกับเทิงฟ้า
อ๋ออ๋อมันต้องต่อเข้าไปสายเมมอยู่ด้านข้างใน
ครับต้องขึ้นครับ
ข้างบน
ปีนขึ้นเทิงฟ้าไปต่อ
อ๋อ ครับตรงนี้ต้องขึ้นไปหัน
ไม่เอาแต่นั้น นี่ครับ เก้าพัน ฮะ เก้า
นะครับ นี่ครับตรงนี้
เฮ้ย ติดติดไปทางนั้นเลยผมได้
ตอนนี้ต้องเบื้องด้านนอกก่อนว่ามันทะลุออกไปแบบใด นะครับ นี่ครับสายที่ทะลุ สายทะลุออกทะลุออกมาแบบนี้นะครับ สามารถลงมาด้านนี้ ด้านล่าง นะครับ ทะลุออกจาก ฝาผนังนะครับลงมาด้านล่าง นะครับมาพื้นนะครับตรงนี้ ครับลงมาพื้น ก็คือที่เป็นเครื่อง ปรับอากาศปรับตรงนี้นะครับ เครื่อง พัดลมมันนะครับ ครับด้านนอก ด้านนอกของ ห้องนะครับตรงนี้ ครับกลับเข้ามา กลับเข้ามาด้านในอีก ครับกลับเข้ามาด้านในอีก อันนี้คือเป็นห้องโถงของบ้านนะครับนี่ เป็นห้องโถงของบ้าน ครับ ถัดไปก็เขาไม่ห้อง อันนี้ห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้ห้องห้องใหญ่นี่เป็นไส้เครื่องขนาดเดียวกันคือคนละขนาดครับ
อ่าของนี่หมื่นสองครับ
โอ้อันนี้อันนี้หมื่นสองวียู
หมื่นสองพัน
หมื่นสองพันวียูมือคือว่ามันห้องกว้างต้องใส่ขนาดใหญ่กว่ากัน ครับตรงนี้ห้องกว้าง ใส่ขนาดใหญ่กว่าครับตรงนี้ นะครับการทำการของสร้าง นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเพียบพร้อมครับ ช่างเพิ่นว่าใช้เวลาเครื่องละ รวม แบบประมาณ สองชั่วโมงนะครับเป็นอย่างเร็ว ครับนี่เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งก็ติดตั้งยากเติบอยู่หรอกครับ การติดตั้งเพราะว่ามันต้อง ต่อไฟต่ออย่างเสียบต่อ อัดน้ำยา ความเย็นเข้าไป ครับตรงนี้ ครับนี่ ช่างมันกำลังไงทำการ ครับ ต่ออีก อี พี สองครับ